สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมผม Ball JanTaKong ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA21 ใน careermode กันแล้วนะครับผมแล้วก็เกมต่อไปนะครับเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็เรียกว่าทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับผมเป็นการต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์สีฟ้านะครับดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่อันดับที่สี่นะครับผมส่วนแมนซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่สองนะครับคือแม่งยังไม่แพ้นะครับคือมันจะแพ้นัดนี้นัดแรกนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ อ่าวอร์มแล้วครับป็อกบา ไม่ลงเป็นตัวจริงนะครับนัดนี้สำหรับพอลป็อกบานะฮะ มาแล้วครับไรฟอร์มโอทราฟฟอร์ด ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมกับกุนอาเกโรในเกมไม่เจ็บนะฮะ โอ้เรายิงสิบเจ็ดประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับถือว่ายิงมากที่สุด และแมนซิตี้นะครับผมเหมือนจะเสียประตูน้อยที่สุดนะฮะประมาณนั้นเสียไปสองกวนมาต้าเป็นกัปตันนะครับผม ไม่เป็นไรครับ นี่อาดามาตาโอเร่นะครับผม แล้วก็ชายผู้ที่ฟอร์มฮอตที่สุดในโลกตอนนี้นะครับอองโตนี่มัตสึยาวนะครับมีนัดหนึ่งเขายิงไปหกประตูนะครับผมฮอตไม่ฮอตนะฮะแผนเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะฮะ อาดามาตาโอเล่นะครับเป็นแบ็คขวานะมาเริ่มเกมกันครับผม เราก็จัดตัวจริงเกือบหมดนะฮะยกเว้น ทางฝั่ง ซี เอ เอ็ม นะครับผมก็พักบูโน่นะครับแล้วก็ให้ควรมาต้าลงมาแทนนะครับ คือฟอร์มดีเหมือนกันทั้งคู่แหละซาอูนิเกสนะครับผมซื้อมาเป็นสถิติ จิ้มสวย เอ้า โอ้อะไรเนี่ยอาจารย์โอ้โหไม่ดีเลยนะครับเจออย่างนี้โอ้โห คุยอาจารย์เอ้ย โอ้โห จบเลยนะฮะ โดนนำแล้วครับผมโอ้โหอาเกโร่เพิ่งยิงประตูที่สองในเกมในพรีเมียร์ลีกนะฮะ มาต้าใจเย็นๆสิเอ้าสวยแล้ว แทงไปโอ้อาจารย์แล้วทีอย่างงี้ไม่ฟาว เปิดมาติดสวยออกมา ฟันเดอร์เบกเห็นอือหือชิบหายแล้วครับสเตอร์ลิง โดนฟันเดอร์เบกจิ้มมาฟันเดอร์เบกทำดีนะครับผม มักซิยาวเห็นแรดฟอร์ดแล้วมักซิยาวแทงให้กับแรดฟอร์ดใช้ความเร็วกระชากไป แรดฟอร์ดยิงเรียบร้อยโอ้โห เสมอแล้วครับผม มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเป็นไงล่ะ โอ้โหเจอคู่หูนะครับผมเร็วทั้งคู่นะดูดิโอ้โหกระชากครับผม แล้วก็ยิงด้วยซ้าย เสมอแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตัดเป็นเป็นเกมเป็นเกมอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะเออ ตัดเป็นเกมเป็นเกมอย่างนี้แล้วก็ลงลงทีทีหน่อยเออ ดูคลิปมันจะได้เยอะๆนะฮะ ไม่มีอะไรหรอก แค่นั้นแหละ แทง มาใต้เห็นขวาเติมอาดามาเตาเล่เอ้าจะจ่ายให้ทางขวาแต่ว่ามันโอ้โหเข้าทางนะครับยังยังยังไม่ล้ำหน้าด้วยนะฮะ ฟานเดอเบก ยิงไปดิโอ้เอ้าซองแตกเข้าไปเอลิสันอือหือโดนไหมทำไมนี่ฟานเดอเบกฟานเดอเบกอือหือยังบังบอลไว้ครับแรดฟอร์ดไอ้กับป็อกบาป็อกบาปั่นโอ้เบาวิวอย่างกับปุยนุ่นครับผมมงสวยแต่ว่าไม่มีใครมาเอาบอลเลยครับผมเวนบรอย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอไหมทำไมนี่จิ้มชิบหายครับ ทำไมมันหลุด แบบนี้อีกแล้วครับผมแบ็กกูนี่ไม่ตามเลยนะครับลูกชอนะครับผม อาดามาตาวเล่โอ้ อาดามาตาวเล่หม่งนะฮะ ชิบหายแล้วใจเย็นๆนะเมนดี้เอาแล้วมึงโดนกูแล้วไอ้สัตว์ มึงโดนกูแล้วไอ้แมนซิตี้มึงเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไอ้สัตว์นะ นี่ไงมาเซียวจ่ายให้ไปติดลาปอสอีกครับ โอ้โหถ้าไม่ติดเมื่อกี้นี้ประตูที่สองนี้ต้องมาแล้วนะฮะฟานเดอเบกให้กับแม็กโทมิเน่ แทงขึ้นด้านบนให้กับมักเซียวมักเซียวล็อกหนึ่งจังหวะแล้วปั่นด้วยขวาครับเรียบร้อยไปดิพลิกแซง นะ ถึงเวลากูพลิกแซงฟังให้ดีไอสัตว์ กูเนี่ยมาแล้วโอ้เต้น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 โชว์ไปดิเยาะเย้ยนะครับผม สนามโอเทฟฟอร์ดแตกครับผม ดูครับโอ้โหกระชากมาฮะแล้วก็ยิงนะครับเอเดสันแบบ ไม่เซฟไม่ได้เซฟอะบอกเลยนะฮะอ้าวเป๊ปเครียดครับผมอุตส่าห์นำก่อนยิงสิบประตูแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีก มักซียาวครับผม ลองเล่นะครับค่าตัวแพงที่สุดนะครับตอนนี้ในทีมกูเนี่ยทำเสียจุดโทษโง่ๆนะครับ โอ้ลำได้อีกแล้วอาจารย์ แต่มันก็ล้ำชัดเจนนะครับผมผมเห็นอยู่แล้วนะจังหวะนี้แทงมากับอาดาม่าอาดาม่ากระชากอาดาม่ากระชากหนี โอ้โหแต่เจอเมนดี้วิ่งประคองไว้นะครับผม แรดฟอร์ดให้กับแม็กโอ เอามึงออกใส่แล้วแรดฟอร์ดอีสัตว์แรดฟอร์ดกูล้ำหน้าอีกแล้วนะฮะ โอ้โหสเตอร์ลิง ราฮีมสเตอร์ลิงเจอแม็กควายครับผม ทดเวลาสองนาทีนะครับสำหรับครึ่งแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงคลองบอกอ้าวจ่ายติดกันเองครับ จะสวนได้หรือเปล่าหรือว่าอากาศโอ้โหอาจารย์เป่าหมดเวลาเลยครับผมใจร้ายจริงๆก็ จบครึ่งแรกครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับผมเมอร์ซี่ไซด์เฮ้ยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไม่ใช่เมอร์ซี่ไซด์โอ้โหบ้าดูครับคู่อื่นๆนะครับผมก็สกอร์ยิงกันน้อยนะครับแต่ว่าเรายิงกันถึงสามประตูเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยมาต่อกันครึ่งหลังนะครับผม เสาเดี๋ยวเจอแม็กควายครับผม แต่เอ้าแม็กควายจ่ายไปที่สเตอร์ลิง งามหน้าแล้วครับสเตอร์ลิงเปิดมา มงเคียวไปแม็กโทมิเน่เฮ้ยโดนเสียบแต่ว่าโอ้โหเดแอร์นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโอ้โห คุยกดผิด มันวิ่งเข้าไปกอดเป๊ปเลยครับเดอะบอยโอ้โห นี่ไงโอ้โหยิง ไอ้สัตว์กูผิดเองอันนี้กูผิดเอง คือ บอลอยู่ในมือ เด เค อาร์ แท้ๆนะครับไอ้สัตว์เอ้ย กูทำอะไรลงไป เมื่อกี้เมื่อกี้ผมคิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้า มันสยาวให้กับเรดฟอร์ดยิงโอ้โห มาต้าแทงมาให้กับมาคาเรดฟอร์ดยิง โอ้โหเบาหวิวไอ้เหี้ยไปติดตีนนะครับผมไปติดตีนเอเดซอน คนมาต้าเห็นวิ่งแล้วเรดฟอร์ดเรดฟอร์ดต้องแก้ตัวนะครับไม่มีเพื่อนมาสักตัวฮะ ไม่เป็นไร อ่าส่งบูโน่ลงมาแล้วกัน ผมว่ามาต้าไม่ไม่ไหวว่ะ เกมนี้มาต้าไม่ไหวนะฮะตัวเล็กเกินไปสวยครับบูโน่ บูโน่เพิ่งลงมานะครับอ้าวโอ้เกือบไป โอ้สวยแล้วครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกยิง โอ้ย มึงบรูโน่เปิดมาให้กับไม่ถึงครับแฮร์รี่แม็กควายหม่งไม่ได้อีกแล้วครับ แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดบังบอลไว้ครับ มึงจะมาชนกันเองทำไม บอกบาแทงมา เอาแล้วมีช่องแล้วครับบูโน่โอ้ยอีที่ลูเบนดิอาส เกือบไป ไม่แล้วครับเฟรนตาเลสไม่ทันไม่ทันแล้วอือหือ มันจะโดนไอ้ลาปอสนะครับดักอีกแล้วนะ อ้าวสวยสิอย่างนี้ก็สวยสิครับผม มาคัดแรดฟอร์ดยิงโอ้กูรีบไปหรือวะกูรีบไปหรือวะช็อตนี้ โอ้มันน่าจะเข้าไปแล้วนะฮะผมว่า โอ้ผมพลาดเองว่ะ โอ้โห เบรกมาให้กับบูโน่บูโน่ยิงโอ้โหมึงยังเซฟอีกไอเอเดอร์สันไอเออ ผมต้องส่งคาวานี่ลงมาแทนมักซิยาวแล้วฮะ นะครับเอเดอร์สันคาวานี่บรูโน่เปิดมาแฮร์รี่ไม่ใช่แฮร์รี่แม็กควายครับเมื่อกี้เป็นแม็กโทมิเน่นะฮะ ลูกชอยังบังบอลไว้ได้ครับ โอ้โห งามแน่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ ออกไป ไม่ออก เฟอร์รานตอเรส ไอไอตอเรส ไอตอส ไอตอส นี่ไง ในสวนแน่นอนครับ แรชฟอร์ดแทงให้กับคาวานี่สกาวานี่ใจความแข็งแกร่ง โอ้ย เราจะจบเสมออย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย เราจะพลาดเองสองลูกนี้ไม่ได้นะครับทดเวลาสี่ทีครับผม ลองเล่โดนใบเหลืองครับ ย้อนหลังนะครับ จากการที่ไปเสียบอาเกโล บรูโน่ เฮ้ย ยังได้ แรชฟอร์ดวางไว้เดียวไอสัตว์ ผมว่าผมว่า ผมไม่อยากให้มันเสมอเลยว่ะ โอ้โห ไอสัตว์หมดเวลาครับท่านผู้ชม เสมอกันไป สองสอง ครับ โอตะโกนด่ากูปะเนี่ย โอ้แม็กควายนะครับ เหมือนมาตัดพอนะฮะ โอ้โห ที่แบบ แต่ที่มันพลาดนี่คือเราเราพลาดเองนะครับผม เรา ไม่เป็นไรครับ เราพลาดเองครับ โอ้ หลังจากที่เราเสมอกับแมนซิตี้นะครับผม ก็ แต้มเนี่ยบวกบวกมาอย่างละหนึ่งนะครับ แต่ลิเวอร์พูลแซงเราไปแล้วนะฮะ เลสเตอร์นะครับ ไม่ยังอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เชลซีมันหายไปไหนครับเนี่ย หายหัวไปเลยครับเชลซี โอ้โหอยู่อันดับที่สิบห้าครับผม แฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะ แมนซิตี้นี่ เกือบแพ้นัดแรกของฤดูกาลแล้วรู้ไหม ตอนนี้แมนซิตี้มันยังไม่แพ้สักนัดเลยนะฮะ เดี๋ยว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 มันต้องแพ้สักนัดแล้วล่ะ